กรุงปักกิ่งคึกคักจริงๆ ท่านเจ้าของนั่งให้มั่นนัก ดิยาเร่งความเร็วเลย ดิยา ฉันง่วงแล้ว เราหาที่นั่งพักกันดีกว่า ข้างหน้าเป็นถ้ำ ดิยาจะพาท่านเจ้าของไป อุ่นดีจัง ดิยาน่ารักจริงๆ อร่อยมาก เอาไปให้ท่านตาด้วยนะ ภูเขาสัตว์ป่ายังมีผลไม้แดง รอให้เราถึงก่อน ฉันจะช่วยไปเก็บให้ หาตาย ท่านเจ้าของอย่าไป นั่นลุงแก่ซ่อนอยู่หลังประตูถือไม้ ท่านตายังระมัดระวังอยู่เลย ท่านเจ้าของยังยิ้มอยู่ เขาจะตีคุณนะ อย่ากลัว ถือสิ่งนี้ไป เขาจะไม่ตีคุณแน่นอน ทำไมคุณไม่ไปเอง โง่ เพราะฉันเป็นเจ้าของนี่นา ก็จริงนะ ทำไมฆาตกรถึงยังไม่มา
天都要亮了。
หลิงเอ๋อ ลูกสาวของฉัน หลิงเอ๋อ เป็นคุณใช่ไหม คุณกลับมาใช่ไหม ท่านตา ขอถามว่าท่านคือท่านตาของลี่เอ๋อใช่ไหม แกงเล็ก คุณคือ เด็กของใคร ทำไมถึงอยู่ที่สวนของข้าล่ะ นี่คือสิ่งที่แม่ให้ฉัน ท่านบอกว่าถ้าถือมันไว้จะสามารถหาท่านตาได้ คล้าย คล้ายมาก นี่ต้องเป็นลูกสาวของหลิงเอ๋อแน่ๆ เด็ก แม่ของเธอล่ะ เธออยู่ที่ไหน ท่านยาย แม่อยู่ที่บ้าน เธอสบายดี เด็ก ที่นี่ห่างจากกรุงปักกิ่งไกลมาก เธอมาที่นี่ได้ยังไง ดิยาเป็นคนพาฉันมา บินมาหนึ่งวันหนึ่งคืนเลยนะ งั้นเธอมาหาท่านตาเหรอ มีเรื่องสำคัญอะไรหรือเปล่า อุ ฉัน หูชิวเฟิงและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ต้องการสร้างฝูงสัตว์ป่าเพื่อใส่ร้ายท่านตา มันไม่มีเหตุผลแบบนี้ นี่คือการทำให้ตระกูลเซวิยะของฉันต้องพินาศ เด็ก ที่นี่อันตรายเกินไป เธอต้องกลับไปทันที ลี่เอ๋อไม่กลัว สัตว์ป่าพวกนั้นจะไม่ทำร้ายฉัน พวกมันฟังคำสั่งของฉัน เด็ก นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เธอจริงๆ สามารถควบคุมสัตว์ร้ายพวกนั้นได้ ลี่เอ๋อไม่เข้าใจว่าการควบคุมคืออะไร แต่สัตว์ที่อยู่ใกล้พระราชวังเย็น ทุกคนเป็นเพื่อนกับฉันนะ หนูขาวเมื่อกี้คือหลักฐานนะ มันคือราชาหนูของดินแดนนี้เลยนะ เด็กดี ลุงและป้าของคุณอยู่ในค่าย ให้พวกเขามาดูคุณด้วย คนมา ไป เรียกตันหยางและคนอื่นๆมาที่นี่ ครับ นี่คือ ลูกสาวของหลิงเอ๋อ เด็กดี ให้ป้าได้ดูคุณอย่างเต็มที่ ป้า ที่คาดผมของคุณสวยมากนะ ลี่เอ๋อชอบก็เอาไปเล่นเถอะ ลี่เอ๋อ ไม่ได้ นี่คือสินสอดที่แม่ของเธอให้มา ย่าของเธอ ลี่เอ๋อจะคืนให้ย่าตอนเช้าพรุ่งนี้ แน่นอนว่าจะคืนให้ป้า
娘，
ไม่เป็นไร
让
ให้ลี่เอ๋อเล่นเถอะ ที่คาดผมนี้ มีปัญหา ลี่เอ๋อ คุณชอบที่คาดผมนี้จริงๆเหรอ
外祖母，
ที่คาดผมนี้มีอะไรแปลกๆ ย่าของเธอ นี่คืออะไร ใจร้ายจริงๆ ครอบครัวหงกล้าทำแบบนี้ วิธีการที่ชั่วร้าย นี่คือการทำให้ตระกูลเสวียนสิ้นสุดนะ ท่านยาย อย่าโกรธเลย ลี่เอ๋อได้กลิ่น จึงเปิดออกเพราะกลิ่นแปลก ลี่เอ๋อ หลับเถอะ เวลาก็ไม่แล้ว ท่านยายจะเฝ้าคุณหลับได้ไหม โอ้ย นี่ จะทำยังไงดีล่ะ ลูกของฉัน หยางเอ๋อ คุณรู้ไหม ที่คาดผมนี้ มีอะไรแปลกๆ นี่คือสินสอดที่แม่ยายให้หลานเอ๋อ บอกว่าเป็นของที่สืบทอดกันมา ของจากบ้านของรัฐมนตรีฝ่ายพิธีการ ข้างในนี้บรรจุ คือมัด อะไรนะ ไม่แปลกที่หลานเอ๋อในปีนี้ มักจะแท้งบ่อย ใคร ข้างในนี้บรรจุ คือมัด ใคร พ่อแม่ทำแบบนี้เพื่อวางแผนกับตระกูลสวี แบบนี้กับฉัน ชีวิตนี้ของฉัน จะใช้ชีวิตอย่างไร พ่อ แม่ ภรรยายินดีรับโทษใดๆ แม้จะถูกหย่า เพราะคุณเป็นคนพูดถึง สายเลือดของตระกูลสวี ห้ามขาดสายโดยเด็ดขาด พ่อ แม่ นี่ไม่ใช่ความผิดของหลานเอ๋อ ขอให้พ่อแม่อย่าหย่าเธอเลย หากในสามปีนี้ไม่มีบุตร คุณควรขอออกไปเองเถอะ แม่ ลูกสะใภ้ยินดี เสียงร้องไห้นี้ คืออาของฉัน ผลไม้ใจเย็นของพระพุทธเจ้า อาจจะช่วยอาของฉันได้ คุณผู้หญิง คุณไม่ได้ตั้งใจให้อย่างเอ๋อหย่าภรรยาของเขา แค่กลัวว่าลูกสะใภ้จะต้องทุกข์ทรมานกับตระกูลเซวี ใช่ไหม ท่านชาย กลับถูกคุณเห็นออก เราเป็นสามีภรรยากันมาหลายปี ความคิดของคุณ ฉันจะไม่รู้ได้อย่างไร หลานเอ๋อมีความจริงใจต่อหยางเอ๋อ ฉันในฐานะแม่สามี จริงๆแล้วไม่สามารถใจแข็งได้ คุณผู้หญิง คุณได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ท่านชาย คุณพูดว่าฝูงสัตว์ป่าครั้งนี้ จะเป็นจุดเปลี่ยนของตระกูลเซวีหรือไม่ เฟิงเฉียง จะไปไหน ฉัน ฉันจะไปเข้าห้องน้ำในป่า งั้นคุณระวังหน่อยนะ อย่าให้สัตว์ป่ากินเป็นอาหารเช้านะ เจ้านาย คุณเดาถูกแล้ว คอกสัตว์ฝึกมีคนในจริงๆ เปล่าเปล่าให้ลูกน้องของคุณดูแลของให้แน่นหนา เดี๋ยวนี้ พวกเราจะเล่นละคร ละครดีเรื่องแมวแปลงร่างเป็นเจ้าชาย แมวอยู่ที่ไหน ฉันต้องรีบซ่อนตัว ดูเธอนี่มีความก้าวหน้าแค่ไหน ใช่แล้ว ไปเชิญท่านตามมาที่นี่ รับทราบ อยู่ในความดูแลของข้า บ้านหลังนี้ บ้านเล็ก วิ่งได้ค่อนข้างเร็ว ลี่เอ๋อ เธอคือคนที่หาท่านตา ท่านตา คอกสัตว์ฝึกมีคนทรยศ คืนนี้ พวกเขาจะลงมือ ฉันอยากใช้แผนเดียวกัน ให้พวกเขาได้รับผลกรรม แต่ฉันต้องการท่านตา ให้ทุกคนออกจากที่นี่ ง่าย อีกครึ่งชั่วโมง ฉันให้ทุกคนไปที่คอกสัตว์ฝึกทางตะวันออก ขอบคุณท่านตา เสร็จแล้ว ตอนนี้เราต้องไปหากัน ของที่เฟิงเฉียง ดี ท่านตามข้ามา เฟิงเฉียงทำงานได้รอบคอบ ยังทำเครื่องหมายไว้บนมันด้วย ข้า เธอเป็นอะไร ฉัน ฉัน ดิยา เกิดอะไรขึ้น ท่าน ดิยาอยู่ในหุบเขาข้างหน้า พบสัตว์ที่ถูกเลี้ยงไว้มากมาย สัตว์ร้ายที่ถูกเลี้ยงไว้ อะไร สถานที่นั้นถูกค้นพบแล้วใช่ไหม เปล่าเปล่า คุณเป็นอะไรไปกันแน่ ทำไมถึงดูเหมือน วิตกกังวลขนาดนี้ ฉัน เจ้านาย ขอโทษ ฉันจะไม่ปิดบังคุณอีกต่อไป คุณเป็นอะไรไปกันแน่ เมื่อกี้ยังดีอยู่เลย ฉัน ฉันเพิ่งได้ยิน เสียงของฝูงสัตว์ป่า บวกกับ ดิยาบอกว่า พบเห็นสัตว์มากมายที่ถูกเลี้ยงในกรง ฉันก็เลย คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องฝูงสัตว์ป่านี้ มีความเกี่ยวข้องเล็กน้อย แต่ไม่มาก ดิยา ตอนนี้พาฉันไป คุณเห็นที่ที่สัตว์ถูกเลี้ยงในกรง คุณ ตามมา เจ้านาย อยู่ในหุบเขาข้างหน้า ข้างในมีสัตว์ร้ายมากกว่าร้อยตัว และยังมีสัตว์กินพืชอีกมากมาย รวมกันแล้วมีจำนวนมาก สิงโตเสือและฝูงหมาป่ามากมายขนาดนี้ ถูกขังอยู่ในที่เล็กๆแบบนี้ พวกเขาน่าสงสารจริงๆ อธิบายให้ชัดเจน ที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ คอกสัตว์ฝึกที่นี่ ถูกสร้างขึ้นเมื่อห้าปีก่อน ตอนนั้นฉันยังเป็นแค่หนูตัวน้อยที่เพิ่งเกิด ห้าปีก่อน มีชายชุดดำคนหนึ่ง สั่งให้ฉันควบคุมฝูงหนู เพื่อช่วยเขาค้นหาสัตว์ร้ายตัวน้อยที่เพิ่งเกิด เพื่อนำไปสร้างคอกสัตว์ฝึก หนึ่งเดือนก่อน เพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน เสือเด็กมาหาเล่นกับฉัน ผลก็คือ ถูกชายชุดดำพบเข้า แล้ว ฉัน ฉันขายเขา ดังนั้น เป็นเสือราชาที่มาล้างแค้นให้เสือเด็ก ไม่ทั้งหมด ชายชุดดำตั้งใจ ปล่อยข่าวเกี่ยวกับฝูงสัตว์ป่า ต้องการให้ราชสำนักตื่นตระหนก เพื่อให้ขุนนางบางคนได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ คุณรู้เรื่องมากเลยนะ พวกเขาพูดกันโดยไม่ระวังคุณเลย ท่านเจ้าของ ฉันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไว้ใจได้ของเขา เป็นแขนขวาแขนซ้ายของเขา ดียา หาอะไรบางอย่างมาทิ้งมันลงไป จะให้ฉันไว้ชีวิตคุณไหม ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณในอนาคต ข้าพเจ้าจะยินดีทำงานให้ท่าน จะทำทุกอย่างแม้ต้องเสี่ยงอันตราย ดียา คุณตัวใหญ่เกินไป ทำให้ถูกเปิดเผยได้ง่าย รอฉันที่นี่ ฉันจะไปสืบเรื่องราวของชายชุดดำ อยากวิ่งหนี ไม่ง่ายขนาดนั้น เสียงนี้น่ารักเกินไป ไม่เลว ต่อไปก็ไปกับฉันเถอะ พี่ชาย พวกเราอยู่ในที่น่ากลัวนี้มาเป็นเวลาห้าปี พรุ่งนี้ในที่สุดก็จะได้เห็นแสงสว่างอีกครั้ง ถ้าไม่ใช่เพราะเมื่อปีที่แล้วพลาดถูกจับ ใครจะอยากให้แก่ของเก่านั้น เป็นสุนัขเฝ้าประตู ผู้หญิงพวกนี้เบื่อหน่ายกันไปนานแล้ว วันพรุ่งนี้ต้องไปที่เมืองหลวงให้ได้ รสชาติของหญิงสาวผู้มีฐานะ ก็แค่คุณ ขโมยดอกไม้คนหนึ่งจะมีสิทธิ์พูดถึงหญิงสาวผู้มีฐานะได้อย่างไร คุณกำลังหาความตาย พอแล้ว ถ้าจะต่อสู้ก็ออกไปเลย อย่ามัวแต่เสียเวลา กลุ่มสัตว์พวกนั้นก็ยังไม่หยุด ลิงห้าสิบลิงของ คุณมาที่นี่ พี่ชายเก่งมาก ฉันจะไปทำเดี๋ยวนี้ ชู อย่าส่งเสียง ตามไปดูหน่อย ใคร ใคร ว้าว สวยมาก น้องชาย คุณมาที่นี่บ่อยไหม อืม พวกเขาไม่รู้ที่นี่ คุณป่วยหรือเปล่า เป็นโรคเก่า คุณมาอยู่ในภูเขาลึกนี้ได้อย่างไร ฉันกำลังตรวจสอบพวกคนเลวเหล่านี้ แล้วคุณล่ะ คุณถูกพวกเขาจับมาหรือเปล่า ฉัน ไม่มีพ่อแม่ ตั้งแต่จำความได้ก็อยู่ในภูเขานี้แล้ว ต่อไปฉันจะเป็นครอบครัวของเธอ ฉันชื่อชูชิงหลี่ เธอชื่อเสวียหยุนถิงได้ไหม ดี พี่ถิง พี่ถิงเธอเป็นอะไรไป เธอตื่นเถอะ พี่ อย่าทำให้ลี่เอ๋อตกใจเลย ลี่เอ๋อกลัว พี่ถิง ท่านเจ้าของ ไม่ดีแล้ว เขาถูกพิษของเมิ่งหลิงหลง ยาต้านคือผลไม้หลากสีสำหรับวิญญาณทารก แต่ของนั้นหายากมากในร้อยปี แม้แต่ขุนนางที่พ่ายแพ้ยังไม่เคยเห็น ดิยา รีบมาช่วยด้วย ดิยา เธอรู้ไหม ที่ไหนมีผลไม้หลากสีสำหรับวิญญาณทารกไหม ฉันว่า เคยเห็นที่หุบเขาหมอก ฉันจะพาเธอไป ฉันกับเสือดาวจะไปจับตามองคนชุดดำ ท่านเจ้าของระวังตัวด้วยนะ ท่านเจ้าของ ฉันจำได้แค่ในบริเวณนี้ ตำแหน่งที่แน่นอน ไม่เป็นไร เราแยกกันค้นหา พระเจ้าจะไม่ให้พี่ถิงตายหรอก รักษาตัวให้ดีนะ เดี๋ยวจะให้เธอกินน้ำผึ้ง เจ็ด ผลไม้หลากสีสำหรับวิญญาณทารก ดิยา ช่วยด้วย ดิยาช่วยด้วย เจ้านาย คุณกำลังเล่นอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่บอกว่าจะหาผลไม้หลากสีสำหรับวิญญาณทารกเหรอ ฉันก็ไม่อยากนัก แล้วทำไมเจ้านายยังต้องปีนต้นไม้ ดิยา ผลไม้หลากสีสำหรับวิญญาณทารกเป็นพืชเถา ถ้าไม่ปีนต้นไม้จะเก็บได้ยังไง ฉันลืม อย่าชักช้า เราต้องรีบกลับไป ถ้าช้าไปอีก ฝูงสัตว์ของพวกคนใส่ชุดดำ และเสือราชาก็กำลังจะเคลื่อนไหวแล้ว นี่คือรางวัลสำหรับคุณ สิบเอ็ด สิบเอ็ด พี่ถิง รีบตื่นเถอะ น้องลี่เอ๋อ ขอบคุณนะ พี่ถิงคุณตื่นแล้ว ทำให้น้องลี่เอ๋อตกใจมาก น้องลี่เอ๋อ ฉันสัญญา ต่อไปจะไม่ทำให้คุณกังวลอีก น้องลี่เอ๋อเชื่อพี่ถิง เราควรกลับกันได้แล้ว น้องลี่เอ๋อ คุณไม่สามารถไปได้ คืนนี้พวกเขาจะปล่อยฝูงสัตว์ป่า รักวิญญาณสัตว์จะมีชีวิตที่ทุกข์ทรมาน พี่ถิง ไม่ใช่แค่สัตว์ร้ายในคอกสัตว์ฝึก สัตว์ป่าในภูเขา ก็จะล้างแค้นให้กับเจ้าชายเสือ อะไรนะ จะทำอย่างไรดี พี่ชาย นั่นเด็กนั่นจะไปไหน ลองหาดูอีกครั้ง เขาถูกพิษวิ่งไปไม่ไกล พี่ชาย ดูสิ ที่นี่มีอาเจียน และยังมีรอยเท้าของเสือดาว เด็กนั่นต้องถูกกินไปแล้ว ช่างเถอะ เวลามีจำกัด เตรียมฝูงสัตว์ป่าในทันที ต้องรีบบอกเจ้าของ ลี่เอ๋อในที่สุดเธอก็กลับมา มีบาดเจ็บหรือเปล่า ท่านตาไม่ต้องกังวล ลี่เอ๋อสบายดี งั้นก็ดี ข้าคือเซวินหยุนเอ๋อ เคยพบกับแม่ทัพใหญ่ เจ้าก็ใช้นามสกุลเซวินด้วย อาจจะเป็นไปได้ ห้าร้อยปีก่อนเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ต้องย้อนกลับไปห้าร้อยปี ตอนนี้คือครอบครัวเดียวกัน พี่ถิงคือผู้ช่วยชีวิตลี่เอ๋อ และยังเป็นพี่ชายบุญธรรมของลี่เอ๋อ ท่านตา ห้าปีก่อน ท่านยังอยู่ในเมืองหลวงอยู่หรือ จำเรื่องคดีใหญ่ได้ไหม ห้าปีก่อน ตอนนั้นชายแดนมีเหตุฉุกเฉิน ข้าจึงออกไปทำสงคราม ลี่เอ๋อ ถามเรื่องนี้ทำไม ข้าอยู่ในภูเขาลึก พบคอกสัตว์ฝึกอีกแห่ง ข้างในมีคนชั่วสามคน หนึ่งในนั้นอ้างตัวว่าเป็นหมาป่าหน้าดำ หมาป่าหน้าดำ เป็นไปไม่ได้ เขาตายไปนานแล้วในคุก พี่ถิง คล้ายไหม จมูกต้องสูงกว่านี้หน่อย ตาก็ต้องเล็กกว่านี้อีก คล้ายเจ็ดส่วน แต่หมาป่าหน้าดำชัดเจนว่า ท่านนายพล ท่านนี้คือ นี่คือองค์หญิงใหญ่ ข้าขอคารวะองค์หญิงใหญ่ ท่านอาเจียวเชิญลุกเถิด ที่แท้ ลี่เอ๋อคือองค์หญิง เธอแอบหนีออกมา ฝูงสัตว์ป่าลงมา ใช้โอกาสนี้ให้ดี ส่งองค์หญิงออกจากภูเขาเถิด ข้าไม่ไป ข้าสามารถควบคุมฝูงสัตว์ได้ ท่านอา การจัดการเป็นอย่างไรบ้าง ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว ท่านนายพลเซเวียน ถ้าไม่อย่างนั้น ข้าจะอยู่ที่นี่ เพื่อปกป้ององค์หญิงใหญ่ ไม่ต้อง ทำตามแผนที่วางไว้ อย่าให้ใครสงสัย ไปเถอะ ลี่เอ๋อ แท้จริงแล้วคุณคือเจ้าหญิงใหญ่ แล้วทำไมคุณ พี่ถิงอยากถามลี่เอ๋อ ทำไมถึงมาที่นี่คนเดียว สิ่งที่พวกเขาพูด ถึงจะเป็นความจริง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ท่านพลเอ็กซ์เวียนคือท่านตา แม่ของฉันเคยเป็นราชินีแห่งรัฐวิญญาณสัตว์ แต่ฉันเกิดในวังเย็น ไม่เคยพบพ่อที่เลวร้ายคนนั้น ยิ่งไม่ใช่เจ้าหญิงใหญ่ เจ้าหญิงที่ทั้งประเทศรอคอยมาเป็นเวลาสามร้อยปี กลับเติบโตในวังเย็น มาเถอะ พ่อ คุณเป็นอะไร พ่อ อาหารมีพิษ คนมา รีบมาเถอะ ท่านเจ้า อย่าเสียแรงเปล่าเลย ข้างนอกมีแต่คนของฉัน เฟิงเฉียง คุณกล้ากบฏหรือ หลังจากคืนนี้ ฉันคือวีรบุรุษผู้ก่อตั้งประเทศ พวกคุณ ก็รอให้เลี้ยงวิญญาณสัตว์เถอะ พี่เฉียง เราเป็นอะไร ท่านรองเจ้า ทุกอย่างถูกจัดการแล้ว วอน ทุกคนให้ย้ายไปยังฐานใหม่ทันที ถอนตัว ใช่ ท่านเฟิง ตอนนี้ คุณยินดีจะพูดถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังไหม เขาตายแล้ว แท้จริงแล้วพวกเขาใช้เสียงเพลง ควบคุมฝูงสัตว์ป่า วิธีแบบนี้ฉันก็ทำได้ ตอนนี้ฉันต้องทำลายทำนองของเขา แบบนี้แล้ว เขาจะไม่สามารถควบคุมฝูงสัตว์ป่าได้ ดิยา เธอบินให้เร็วขึ้นหน่อย ต่ำลงหน่อย บินไปเหนือหัวของเจ้าคนนั้น เรากำลังเตรียมตัวตอบโต้แล้ว ฆ่าคนที่อยู่บนดิยาให้ฉัน ทิ้งดิยาไว้ให้ฉัน ดิยา ให้พวกเขาได้เห็นสีสันหน่อย จริงๆแล้วไม่ฟังคำเด็ก จะต้องเจอปัญหาในไม่ช้า ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหม น้องลี่เอ๋อน่ารักจริงๆ เธอดีใจเร็วเกินไปแล้ว มาดูฝูงสัตว์ป่าที่แท้จริงกันเถอะ ถึงตอนนั้น พวกคุณจะเลวร้ายกว่าลิงผอมตัวนั้น แย่กว่า เด็กน้อยยังกล้าพูดถึงฝูงสัตว์ป่า ฉันคือผู้สร้างฝูงสัตว์ป่า เป็นไปไม่ได้ ฉันเป็นคนควบคุมฝูงสัตว์ป่า จะมีฝูงสัตว์ป่าใหม่ได้อย่างไร พี่ถิงพี่ดา เกือบจะเสร็จแล้ว ฉันได้ยินเสียงเสือคำรามจากภูเขาแล้ว สัตว์ป่าที่แท้จริงกำลังมา ดิยา ส่งเขาไปที่ท่านตา ให้ท่านตาจัดการ รับคำสั่งครับท่าน ผู้ที่กล้าทำร้ายท่าน จะต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำ